พี่น้องนี่กำลังจะไปแพ้เงินครับพี่น้องครับ
ของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะตำบล
วันนี้เราอยู่ที่บ้านเป็ด
เอ่อบ้านเป็ดนะครับมื้อนี้
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ทั้งสี่หมู่บ้าน
มีอะไรเจอกันที่สภบ้านเป็ด
นะครับมื้อนี้ให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยเพียงแพงเฮากันเลยสิให้พระเอกน้อยนี่ล่ะ
<laughs> ไอ้บายต้น ไอ้ต้น วันนี้เราจะไป
ลงไปหาพี่หาน้องอันนี้ไม่ใช่การเรียอะไรยนะครับเป็นการร่วมทำบุญมีบาทมีเบียร์มีสิบมีเศร้าแล้วแต่จิตศรัทธานะครับ
วันนี้เราจะไปแผ่วันนี้เราจะไปไปไปแผ่เงินนะครับ ป้าพี่น้องป้าป้าป้า
และคณะกรรมการกันยมงนี้แล้วมอบเข้าวัดทั้งหมดเลย
แมนครับโบยังหลายครับ
อ่ะ
เพราะว่าร้องเพลงแล้วก็สิเดินทางไปกรุงเทพต่อไปรายการหมอลำไอดอล
เข้ารายการหมอลำไอดอลต่อ
แต่เศร้า นะครับ เอ้าโบยังหลายครับเดี๋ยวช่วงนี้ให้พระเอกน้อยร้องเพลงเพื่อการกุศลกันแล้วกัน
ครับ แม่
นุ่งโจตัวน้อยกับซ้ำนี่แหละจังซี
ปั๊บแบบแบบเดียวลูกไส้หลาพอสงกรานต์พี่น้องครับ
ครับ
ในวันที่พ่อไม่อยู่นะครับ ที่พอเราอยากได้เราอยากเห็นความฝังความฝันของเรา
เป็นปูน มันเป็นปูน
แต่สุดท้ายคนเฮามีพบก็ต้องมีผ่านมีจากกันเนาะอ่ะส่งมอบความสุขกันต่อพร้อมกับเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญกับพระเอกเฮา
พระเอกน้อยน้องปามี่เพชรบ้านแพงเชิญครับ
อ่ามา
อาลงมาลองเพลงเพื่อการกุศลแล้ว
พร้อมกับน้องโซเฟียฝรั่งน้อยและน้องลีย่านะครับสายเลือดของ
สาธุครับ
สายเลือดดีเอน้ำวงศา
เอ่อดีเอ็นเอน้ำวงศา
สาธุครับ
สวัสดีครับ
สาธุครับ
เอาขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว เจ้าเด้อผู้สาวของอายคนเดียวในใจ ที่ยังเป็นเจ้า
ไม่ได้ออกมา
เสมอ ทาง หัวใจมอบไป เพียงเธอ คนดีที่ใจอยากเจอคิดฮอดเสมอ เด้อ ผู้สาวของอาย ปามีเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ เอาลูกขึ้นป้อนได้แม่เด้อ หักเด้อผู้สาว อายเอาความหักมากมามาบอกให้เธอตัวครับตัวบอกไม่สำเนียงที่ก้อยคำเบาต้องกันหักเจ้านั้นหลายกว่าผู้มาพบกันมาบอกเกินใจของอายไม่ใจต้นเป็นลำก่อนเบาต่อยิ้มได้บ่ยิ้มให้ได้บ่ยิ้มให้แน่และยิ้มให้อายแน่หัวใจหักแท้บอกไม่
เอาพี่น้องงามพี่น้องมิตรผู้เฮ็ดบุญมิตรผู้ สาธุครับสาธุครับ
มาปัญหา ลา เมื่อไกลกลางตาสัญญาว่าไม่ลายใจ
สาธุครับ
ปากหวานมันคงตั้งใจ ไม่มีใครทำอายใจไหว วันเชื่อใจให้กันบอกเธอหัวใจเพื่อเธอหักเธอผู้สาว
ได้ครับ
คนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้เสมอ
รวบเงินให้อยู่ครับครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางไปด้วยครับ
ว่าคิดฮอดเด้อ
ครับครับ
คนนั้นคือเธอใช่แล้วที่อายมังปองก่อนน้อง
สาธุครับ
สายตาไปปล่อยรอยยิ้มอ่อยอ่อยแค่แอบมาลายบ่เหลือหักเสมอยานเธอบ่เสื้อบ่ตัวจะเถือให้เสือใจอายเด้อ นา บ่จางบ่วางใจมันบ่หมายบ่มังให้บุญแค่กันละมันเป็นว่าบุญเด้อแค่กันละมันเป็นว่าบุญเด้อว่าบุญไอ้ว่าบุญว่าบุญใจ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 หักแต่เธอเด้อนั้นเด้อที่รักเสมอแต่เจ้าเด้อนั้นเด้อที่รักเสมอแต่เจ้า หักเด้อผู้สาวในใจ อายเออ ขอบคุณครับ จากฝรั่งน้อยแห่งลูกครึ่งไทยอังกฤษ
ที่คือคนอย่าโซทอนกับคืนที่นอนสิเป็นบางปัวพวกเขา บุญบังไฟมาจีบเรา เราบ่เป็นอันกินอันนอน ส่วนพยาแค่เธอ ไม่เคยก็ว่าใจแน่ร้อนร้อน รักเกิดที่ยโสธรความรักที่มาที่ถึงคุณค่าตัวเธอ
สาธุครับ
ใจเอ่ยใจยกมือของเธอพี่ชายใหญ่ใจเอ่ยใจยกมือของเธอพี่ชายใหญ่ สลาดาบุญบังไฟบ่หักน้องแค่คนเดียวบ่แทนเก็บของพี่ยันบังไฟเฮาเลียทีลีทีลีอทีลีทีลีใจอก
สาธุครับ
เป็นคนงามงานบุญบังไฟเอาวอนอะไรอยู่ไหล อยู่ไหล
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านเข้าสู่ อี ดี เอ็ม เพชรบ้านแพง รอบนี้พิเศษสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีคนจัดเลยนะจ๊ะ เตรียมตัวโยกย้ายกันเลยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
เบียร์แล้วหมดสภาพเลยจ้ะ เตรียมตัว Let's go Let's go
ถูกแล้วครับ
ดีไม่มี
ครับ
ขั้นได้ขึ้นขี้สร้างกังหุงเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่คุ้ยคอนกา ขั้นได้เป็นหัวหน้านายคนเยาวาดใหญ่ ขั้นได้กินแกงไก่จนอย่าสิลืมก้อยชีกระปอม ขอเชิญท่านพบกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ตราบใด หมอลำยังคงมีคำว่าโอ้ละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อ
มวนเข้ามาแล้วครับพี่น้อง มวนหน้าตู้หน้าบันไดเข้ามา ได้ไลฟ์อยู่ดิพี่น้อง ได้ไลฟ์อยู่นะครับ วันนี้ ได้เยอะอยู่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณ บรรยากาศอาจจะคูขาจะนอนได้พี่น้องคนหลายนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกการติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามช่องช้างจักรพันธ์คน Official นะครับ ดันดันครับพี่น้องดันดัน โอ้คนหลายอยู่ข้างนอก ครับ สาธุครับ ไปพี่น้องไปหา แต่งตัวครับ สิบประท่านนะครับพี่น้อง น้องโซเฟียมาด้วยนะวันนี้ เออ นี่ ไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ไปพี่น้องไปไปไป